ผมจะมาทำสวนในไบโอมใหม่นะเพื่อนๆมาดูกันว่าผมจะรอดไหมปลูกพืชก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยตัวอะไรนะ เฮ้ยโอเคปลูกพืชทับได้ โดนฟ้าผ่าโอ้โหแคมป์ไฟดับแล้วเพื่อนชิบหายแล้วโอ้ โอ้ โอเค วิ่ง พืชมันจะเกิดไหมผมอยากรู้เหมือนกันนะ เนี่ยแค่นี้สวยงามคือเราสามารถยิงพวกลัทธิได้เลยเพื่อนปืนเลเซอร์ sniper เดินมาตุยทีละตัวนะ อย่าโดน ไอชิบหายอันนี้น่าจะถือว่ามีหลังคาใช่ไหมเนี่ยโอ้พืชโตแล้วเพื่อนเรามีของกินเพียบ <laughs> โอเคได้อยู่นะ ดูของที่เราได้กลุ่มลึกลับมุ่งหน้า <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ <gasps> อุ้ยตื่น <gasps> นี่เค้กบ่อยมากเลยนะเนื้อย่างลาวาได้ไหมไม่ได้ปกติผมเอาชีวิตรอดนี่คือชีวิตมันจะชิลมากเลยเพื่อนแต่ครั้งนี้คือหัวใจจะวายเนี่ยระทึกเพราะไอ้ฝนนี่แหละทุกคนฝนมันตกบ่อยเกิน จะเก้าสิบเก้าวันแล้วเพื่อน ตุยโอเค <laughs> เรามีสวนกลางไบโอมใหม่เพื่อนๆดูสวนเราดิ